สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ครูจูนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ในสระเสียงยาวเช่นเคยค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปพบกับพี่การ์ตูนกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่การ์ตูนเองนะคะ อยู่ชั้นป สาม ค่ะ ไปเรียนรู้สระกันนะคะ สระอะมะระสระอาขาสระอิมะลิสระอีสีสระอึอึสระอือมือสระอุดุสระอูงูสระเอเตสระเอเทสระแอะแตะสระแอแจกันสระโอโรทิ้งสระโอแตงโมสระอเกาะสระอรอสระเอเลอะเทอะสระเอละเมอสระเอียเปียสระเอียเลียสระเอือเอือสระเอือเรือสระอัวพัวสระอัววัวสระอำกำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายสระเอาเรารึรือลึลือเป็นยังไงบ้างคะน้องๆทำได้กันหรือเปล่าเอ่ยน้องๆอย่าลืมฝึกฝนและจำให้ได้แม่นๆนะคะรับรองน้องๆจะเก่งขึ้นมากแน่นอนสำหรับวันนี้พี่การ์ตูนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ที่สระเสียงยาวตามที่ได้แจ้งไปนะคะ ซึ่งสระเสียงยาวในวันนี้อีกหนึ่งตัวที่ครูจูนจะมานำเสนอ นั่นก็คือสระอะไรเอ่ย ที่พี่การ์ตูนพูดว่า งูค่ะ เด็กๆทำท่าด้วยนะคะ งูค่ะ สระอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สระอูนั่นเองค่ะ ซึ่งสระอูจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างคะเด็กๆ อ่า ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ให้เด็กๆไปเรียนรู้สระอูกันเลยค่ะ
สระอูนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับขอไข่นะคะ แต่ตัวจะเล็กกว่าค่ะ คล้ายๆกับตัว U ในภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ แต่จะมีหัววงกลมค่ะ ในการเขียนสระอูนี้นะคะ วิธีเขียนก็เขียนเริ่มจากส่วนหัวค่ะ ไล่ลงมาแล้วก็ลากขึ้นนะคะ ดูตามลูกศรนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ เราจะมาดูตำแหน่งนะคะ ว่าสระอูอยู่ส่วนไหนของพยัญชนะต้นค่ะ เด็กๆหลายๆคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสระอูต้องอยู่ตรงไหน เพราะหลายๆคนก็รู้คำตอบแล้วจากวิธีการที่ครูจูนให้สังเกตไป เครื่องหมายยติภังค์อยู่ตรงไหน ให้แทนพยัญชนะต้นไปตรงนั้น ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาสะกดคำที่มีสระอูกันเลยค่ะเด็กๆ ดอ อู ดู หอ อู หู ต่อไปตาเด็กๆแล้วนะคะ ต่อมาครูจูนจะพาเด็กๆสะกดคำสระอูที่มีตัวสะกดกันบ้างนะคะ จอ อู นอ จูน อุ๊ย ชื่อใครคะ ลอ อู กอ ลูก ต่อมาตาเด็กๆสะกดเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ครูจูนขอปรบมือให้และก็ให้ดาวเด็กๆเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ คือเกมของเรานั่นเองค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ ครูจูนก็จะมีภาพให้เช่นเคยค่ะ แต่ว่าทีนี้จะให้เด็กๆเลือกนะคะ ว่าคำไหนคือคำที่เขียนตรงกับภาพค่ะ ข้อนี้เด็กๆลองทายสิคะ ว่าสีน้ำเงินหรือสีแดงที่อ่านว่าครู คำตอบที่ถูกต้องคือ สีน้ำเงินค่ะ คำว่าครูสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็หมายถึงครูผู้สอนเรานะคะ แต่ถ้าเป็นคูสีแดงเมื่อสักครู่นะคะ คออูคูธรรมดาก็จะเป็นคูนานะคะ เรามาเริ่มข้อต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าปลาชนิดนี้คือปลาอะไร ให้เด็กๆลองสะกดดูนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องคือ ปลาทูค่ะ สีแดง เด็กๆตอบถูกไหมคะ และภาพสุดท้ายในวันนี้คือ ภาพนี้ค่ะ ไหนใครรู้จักบ้างคะ ว่านี่คืออาหารอะไรเอ่ย ครูจูนรู้จักและก็ชอบทานมากเลยค่ะ เด็กๆชอบทานไหมคะ เด็กๆรู้หรือยังคะว่าคำตอบคืออะไร คำตอบก็คือ ตอบว่าชาบู สีแดงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ครูจูนมีรางวัลสำหรับคนเก่ง เป็นเสียงปรบมือและหัวใจค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสระอู เด็กๆอย่าลืมท่องนะคะว่าสระอูอยู่ข้างล่าง ถ้าเด็กๆจำได้เวลานำมาใช้เด็กๆก็จะเขียนถูกค่ะ เพราะสระอูเหมือนขอไข่ตัวเล็กๆ แต่จะอยู่ข้างล่างออกเสียงอู เป็นสระเสียงยาว ห้ามลืมนะคะ และต่อไปท่านผู้ปกครองอย่าลืมพาเด็กๆทำการบ้าน เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำลงในสมุด แล้วให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยฟังเด็กๆอ่าน ถ้าเด็กๆอ่านถูกแล้ว รบกวนให้คะแนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เช่นเคยค่ะ ไปพบกับความรู้ที่จะนำมาฝากผู้ปกครองค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้สู่ผู้ปกครองเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนมีคำที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะใช้ผิด นั่นก็คือคำว่า อินเทอร์เน็ต ค่ะ อินเทอร์เน็ต ในภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้นะคะ และเมื่อนำมาทับศัพท์ในภาษาไทยจะเขียนแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนจากตอเต่าเป็นทอทหารนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจเขียนผิดค่ะ ฉะนั้นแล้วเมื่อเรารู้มาแล้วว่าเขียนยังไง แนะนำให้ผู้ปกครองใช้ให้ถูกนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ